6:53 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราว่ากันต่อครับทุกผู้ชมครับประเด็นร้อน เรื่องกรณีที่เปิดเผยเมื่อวาน หลังจากเกิดกรณีก่อเหตุอุ้มตัวชาวจีนคนหนึ่งเนี่ยน้องไบรท์
ชื่อในหวังค่ะ
ในหวังฟานเฉิงในหวัง
นาน
นานเฟิงขออภัยหวังนานเฟิงอายุ33ปีน้องไบรท์
ค่ะ เป็นผู้เสียหายชาวจีนนะคะ
ถูกนำตัวไปเรียกค่าไถ่โดยใช้กำลังประทุษร้าย ท่านผู้ชมฮะ ภาพมันน่ากลัวจริงๆเพราะสืบเนื่อง 15 เมษายนที่ผ่านมา มีชาวจีนคนหนึ่งทราบต่อมาว่าเป็นเพื่อนของนายหวัง ท่านผู้ชมฮะ
เขามีชื่อว่าในยูเจียค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจว่าเพื่อนสนิทคือในหวังหายตัวไปจากห้องพักที่สินธรเรสซิเดนต์ตั้งแต่ 6 โมงเช้าของ 15 เมษายน อาจจะเกิดเหตุร้ายเพราะได้รับการติดต่อจากในหวังผ่านแอปพลิเคชัน WeChat หวังบอกกับเพื่อนว่าไม่ต้องติดตามไม่ต้องแจ้งความเดี๋ยวจะกลับที่พักเอง ระหว่างวิดีโอคอล เพื่อนเห็นในหวังเนี่ยใบหน้าบวมปวดคล้ายถูกทำร้าย และเพื่อน ก็ยังพบว่าในหวังเพื่อนตัวเองเนี่ยทำธุรกรรมโอนเงินเข้าบัญชีผู้อื่นอีก2คนรวมทั้งหมดเกือบ4 ล้านเท่าไหร่นะ
3,930,000 บาทค่ะ
ท่านผู้ชมนี่คือจุดเริ่ม เพื่อนไปแจ้งความ ว่าในหวังคนนี้อายุ33ปีน้องไบรท์หน้าบวมปวดเลยแต่วีแชทมาบอกไม่ต้องแจ้งความ
ไม่ต้องตามตัวนะไม่ต้องแจ้งความเดี๋ยวจะกลับมาเอง
ลักษณะเดียวกันมีการโอนเงินอีกแจ้งความ หลังรับแจ้งท่านผู้ชมนะ ตำรวจนครบาลอันนี้ต้องชื่นชมนะ ทั้งฝ่ายสืบทั้งรองผู้บัญชาการนครบาล รองผู้บัญชาการพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ร่วมกับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลกับผู้บังคับการนครบาล5สืบสวนนครบาลรวมถึงโรงพักลุมพินี ท่านผู้ชม คลี่คลายคดีนี้ ตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกเนี่ยปรากฏว่า
ในหวังคนนี้เคยคบหากับนางสาวเพชรลดาหรือน้ำเพชรอายุ 24 ปีเธอเคยเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีเมื่อปี 2020 ค่ะนายหวังกับน้ำเพชรคบกันประมาณปีกว่าจากนั้นเลิกรากันไปแล้วก็หวนกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วในหวังเนี่ย
ถอยรถเบนซ์และรถ BMW ป้ายแดงเอาไว้ให้น้ำเพชรใช้ค่ะ
รวมถึงให้เงินใช้เดือนละแสน
ค่ะ
ท่านผู้ชม
แต่ระหว่างที่กลับมาคบหากันอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะน้ำเพชรไปคบหากับผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วยเป็นคนไทยชื่อนายสุภพลหรือนายกายอายุ 24 แล้วทั้งคู่ร่วมกันวางแผนจัดทีมลงมืออุ้มในหวังออกจากห้องเพื่อเอาตัวไปเรียกค่าไถ่ค่ะ
ประเด็นสำคัญก็คือน้ำเพชรหรือเพชรดารู้ว่าในหวังแฟนหนุ่มของตัวเอง มีทรัพย์สินเยอะ
มีหมายจับ
ข้อที่สองมีหมายจับ
คดีฉ้อโกงจากจีนค่ะดังนั้นมั่นใจรู้ว่าทรัพย์สินเยอะแล้วก็ถ้าเอาไปเรียกค่าไถ่เนี่ยเจ้าตัวไม่กล้าแจ้งความแน่ๆ
นักข่าวได้ภาพวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์บางช่วงบางตอน 14 เมษายนท่านผู้ชมครับ 14 เมษายน
ช่วงทุ่มหนึ่งกับ9 นาทีค่ะ
ผู้ก่อเหตุ3คนในกบในโจกับในกายในกายก็คือแฟนหนุ่มของน้ำเพชร กำลังขึ้นลิฟต์ไปหาในหวังที่คอนโดย่านสาทรชั้น 17 แล้ว 3 ทุ่ม 6 นาทีผ่านไป 2 ชั่วโมง นายกบใส่เสื้อยืดสีดำใส่หมวกแก๊ปกับนายโจหนุ่มผมยาวเข็นกล่องพลาสติกขนาดใหญ่ท่านผู้ชม มีนายหวังอยู่ในกล่องนี่แหละ
นี่ค่ะ
คือเขาเอามัดแล้วก็ใส่กล่องพลาสติกเอาไว้ นำตัวไปเรียกค่าไถ่ ท่านผู้ชม
เนี่ยค่ะในหวังอยู่ในกล่องนั้นนะคะ
จังหวะมาถึงหน้าลิฟต์ปรากฏว่ากล่องเผยอ กบต้องเอามือปิดฝากล่องเอาไว้แล้วเข็นเข้าลิฟต์ ลงมาที่ลานจอดรถในนั่นท่านผู้ชม นั่น
เนี่ยคะเห็นไหมคะกล่องมันเผยอขึ้นนั่นนะคะ
กล่องมันก็ไม่ใหญ่นะ คือเราต้องจินตนาการว่าหวัง คุดโค้ผูกมัดอยู่ในนั้นนี่มันก็ทรมานนะ
ค่ะ
นอกจากเกือบ2 ชั่วโมงข้างบนก็ถูกทำร้าย จากนั้นเป็นยังไงน้องไบร์ท
ทั้งสองคนลงมาถึงลานจอดรถค่ะคือเข็นรถเข็นพร้อมกับกล่องเนี้ยลงมาถึงลานจอดรถช่วงนั้นมาประมาณ 3 ทุ่ม 7 นาทีเข็นกันมา ไปรถเบนซ์ที่จอดรออยู่ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ช่วยกันยกกล่องขึ้นท้ายรถเบนซ์สีฟ้าอีกคันหนึ่งที่ขับมาจอดรอเอาไว้ นี่ค่ะ
นี่ฮะ
จนกระทั่งช่วง 3 ทุ่ม 11 นาทีแล้วค่ะรถเบนซ์สีฟ้าก็ถูกขับออกมาจากคอนโดมิเนียมนะคะ นี่ค่ะ
ก็เชื่อว่าในกายเนี่ยเป็นคนขับ ก็คือแฟนหนุ่มของน้ำเพชรเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่ารายละเอียดที่ตำรวจค้นพบ แฟนสาวก็คือเพชรวดาเป็นคนให้คีย์การ์ดห้องพักกับแฟนหนุ่มชาวไทยก็คือนายกาย แล้วสั่งการให้ลูกน้องก็คือกบหนึ่งในผู้ต้องหากับนายโจ ขึ้นไปห้องพักแล้วจับนายหวังมัดมือมัดเท้าทำร้ายร่างกาย
เสร็จแล้วก็เอาโทรศัพท์ของนายหวังติดต่อรปภ.ค่ะลักษณะคือขอยืมรถเข็นของหน่อยได้ไหมจะออกไปซื้อลังพลาสติกขนาดใหญ่
แล้วเอาลังพลาสติกกลับมาเอาเหยื่อยัดใส่กล่องขนขึ้นรถป้ายแดงอย่างที่เราเห็นในภาพนี่แหละน้องไบร์ท
แล้วก็ขับมุ่งหน้าไปรีสอร์ทที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แล้วช่วงนี้แหละที่มีวิดีโอคอล
ใช่ข่มขู่ทำร้ายร่างกายแล้วก็ให้วิดีโอคอลมาหาเพื่อนไม่ให้แจ้งความค่ะ
แล้วก็เริ่มบังคับเหยื่อให้โอนเงินเข้าบัญชี ของนายณัฐพัฒน์อีกหนึ่งผู้ต้องหา2 ครั้งเป็นเงิน2.9 ล้าน และยังโอนเงินเข้าบัญชีของหญิงคนหนึ่งชื่อชริตาอีก1,030,000
รวมยอดทั้งหมดก็ 3,930,000 บาทนะคะ
ตำรวจเข้าไปช่วยเหลือในหวังไว้ได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งระหว่างที่เอามาเตรียมจะปล่อยตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ ประเด็นก็คือท่านรองผู้บัญชาการนครบาลพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ท่านบอก เล่ารายละเอียดอย่างที่บอกไป น้ำเพชรคบกับเหยื่อก็คือในหวัง1 ปีเลิก3 เดือนกลับมาคบกันอีกที และตอนนี้รู้ละ มีเงินนะทรัพย์สินเยอะ
เป็นกลุ่มคนจีนสีเทาด้วยมีหมายจับ
มีหมายจับทางการจีน
ถ้าทำอย่างเงี้ยเขาคงไม่กล้าแจ้งความหรอก
น้ำเพชรก็เลยวางแผนกับแฟนหนุ่มก็คือในกาย
ชักชวนกันก่อเหตุก็ใช้รถ BMW เป็นรถคันที่ในหวังซื้อให้น้ำเพชรนั่นแหละค่ะเอามาใช้ด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมอ่ะฟังเสียงดูครับ
ชาวจีนก็คือที่มีแฟนเป็นผู้หญิงคนไทยเนี่ยแหละครับคบหากันมาเกือบปีนะครับแล้วก็พอดีก็คือมีผู้ชายขึ้นมาคบซ้อนก็คือตัวนายกายนะครับในห่วงประมาณ3 เดือนเศษหลังเนี่ยปรากฏว่าก็ได้มอบรถยนต์คัน BM สีขาวนะที่ใช้งานเนี่ยให้กับคนร้าย มอบคีย์การ์ดให้กับคนร้ายนะครับเราพบมีแชทลับที่คุยกันนะครับในการวางแผนนะครับในเรื่องการถอนเงินชื่อเล่นชื่อน้องเพชรนะครับก็คือเขาเป็นผู้สมัครเข้าประกวดเวทีนางงามเวทีหนึ่งณเบื้องต้นเนี่ยตอบตรงๆเลยคือความโลภนะครับก็เกิดจากการวางแผนของผู้หญิงที่รู้ว่าผู้ชายเนี่ยมีเงินจากที่ท่านผู้กำกับพูดไปแล้วนะครับก็ร่วมกันวางแผนทางฝ่ายนายกายก็รู้ช่องทางว่าเอาละทางคนจีนคนนี้น่าจะออกสีเทาแน่นอนนะครับก็คิดว่าถ้าดำเนินการอุ้มเอาตัวไปเรียกค่าไถ่แล้วเนี่ยคงไม่กล้าที่จะแจ้งความตอนนี้เงินน่ะก็คือไปกองรวมกันอยู่มีการยักย้ายถ่ายเทโอนมาบัญชี2บัญชี3ซึ่งส่วนใหญ่ไปตกอยู่ที่บัญชีของนายกาย
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาเราตรวจสอบตำรวจแสดงผลงาน จับได้ยกแก๊งเลย
ทั้ง6คนเลยนะคะ
จับได้ทั้ง6 คนนายกบเนี่ยถูกจับก่อนนายกบอายุ 27 ทำหน้าที่อุ้มกับซ้อมบนคอนโดแล้วจับยัดลงกล่อง
แล้วก็จับ
และเป็นคนรับเงินโอน2 ล้าน 9นายจูนอายุ 24 ทำหน้าที่ควบคุมดูแลนายหวังผู้เสียหายที่รีสอร์ทที่ประจวบ นายกายอายุ 24 อันนี้แหละหัวโจก
ค่ะ
ร่วมกันวางแผน
แล้วก็เป็นคนขับรถนะคะ
แฟนของน้ำเพชรนายโจ ปรากฏว่าเป็นผู้ทำหน้าที่ขึ้นไปอุ้มและซ้อมผู้เสียหายจับดัดตรงกล่องอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
นอกจากกบ นางสาวตาคนนี้อีกคนหนึ่ง
ทำหน้าที่เป็นผู้รับโอนเงิน 1,030,000 บาทค่ะ
และ
คนนี้ทำหน้าที่ไปกดเงินสดด้วยนะคะเพื่อเอาไปแบ่งกับกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วยกันนี่คนนี้ค่ะ
ส่วนน้ำเพชรท่านผู้ชม
ทำหน้าที่เป็นผู้ให้ข้อมูลแล้วก็ร่วมวางแผนลักพาตัวเรียกค่าไถ่
อำนวยความสะดวกให้คีย์การ์ดกับให้รถไปใช้ก่อเหตุ
แล้วก็อย่างที่บอกคบซ้อนคือคบกับนายกายด้วยนะคะ
ตำรวจได้ตัวมาตามขั้นตอนกระบวนการ เมื่อวานนี้ช่วงบ่าย 2 โมงตำรวจตอนที่ได้ตัวในกบมาก่อน นำตัวไปจำลองเหตุการณ์ ซึ่ง ถามกบว่าลงมือทำร้ายผู้เสียหายไหมเขาพยักหน้า แล้วรับว่าทำผิดจริง ถูกจ้างมาจากนายกายแฟนของน้ำเพชร ส่วนค่าจ้างเท่าไหร่ไม่ยอมบอก วิธีอุ้มก็ร่วมกับนายโจจับนายหวังผู้เสียหายลงไปนอนในกล่องพลาสติกที่กบซื้อมาลักษณะนอนยังไง
นอนตะแคงค่ะนอนตะแคงงอขาแล้วเขาก็จะเอามือกับเท้าเนี่ยคือมัดมือมัดเท้าเอาไว้ด้านหลัง
ปิดฝากล่อง
ปิดฝากล่องค่ะแล้วก็ใส่รถเข็นเข็นกันลงมาที่ลานจอดรถ
ตอนที่เปิดฝากล่องระหว่างทางที่ไปหัวหินก็เปิดนะ
ใช่คือให้หายใจได้อะค่ะแล้วก็แก้เชือกออกคือมีอาการขัดขืนอยู่บ้างแต่ในหวังผู้เสียหายก็ยอมไปด้วยค่ะ
แต่ว่าตอนบนห้องเนี่ยมีทำร้าย
ใช่ยอมรับว่าลงมือชกต่อยทำร้ายร่างกายกันบนห้องเพราะว่ามีการต่อสู้ขัดขืนมันชุลมุน
ได้เงินค่าจ้างอย่างเงินเอาคนขับใช่ไหม ตอนที่เอาลงมาเนี่ยช่วยกันยกที่ข้างหลังใช่ไหมเปิดท้ายด้านหลังใช่ไหมเปิดเขานอนลงอย่างนี้เหรอ งอกมัดอย่างนี้ใช่ไหม มัดขาตรงส่วนนี้ใช่ไหม
แขนอยู่ด้านหลัง
แขนอยู่ด้านล่างเหรอ ด้านล่างขา ด้านหลังเหรอแขนอยู่หลัง
ตอนขึ้นรถไปแล้ว
เอานอนอ๋อให้นอนตะแคงกล่องนี้ใครซื้อมานะ
คนชื่อกายซื้อครับ
คนชื่อกายซื้อมา เห็นมันมีบาดแผลบริเวณหน้าใช้อะไรทำร้าย
ไม่
เห็นมีเป็นปุ
มันมีแบบ
ฮะ
ขัดขืนกันบ้าง
มีขัดขืนกันบ้าง
แต่ผมไม่ได้ทำร้ายเขาผมไม่มันชุลมุนนะครับ
มันชุลมุน
ตอนขึ้นรถแกะออกหมดเลยครับ
อ๋อตอนขึ้นรถที่แกะออกแกะมือออก ให้นั่งเลยว่าอะไรไงออกจากกล่อง
อยู่ในกล่องแต่
อยู่ในกล่องแต่ว่าไม่ได้มัด
ครับ
แล้วพอไปถึงที่หัวหินได้ทำร้ายอะไรเขาอีกไหมฮะ
พอ ไม่ครับ
ไม่เลย ทำเลยแล้วตอนอยู่หัวหินเนี่ยมีการมัดมือเขาหรือว่ามีทำอะไรเขาอีกไหมหรืออยู่ในกล่องเหมือนเดิม
ให้นอนบนเตียงอะครับ
ให้อยู่บนเตียง อดข้าวอดน้ำเขาไหมฮะ
ไม่ให้กินอย่างดีเลยครับ
เขาบอกจะให้เรากี่บาท
อันนี้ไม่ตอบได้ไหมครับ
ไม่ตอบ
ท่านผู้ชม ก็วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
แล้วงอขาเหรอ
ขณะที่อย่างที่บอกไป ต่อมาช่วงเย็นช่วงค่ำ
กายซื้อครับ
ตำรวจรวบแฟนหนุ่มของน้ำเพชรก่อนก็คือนายกาย
กายซื้อมา เขาซื้อจากไหนเขาบอกไหม
และต่อมาก็จับกุมน้ำเพชรระหว่างรอหมายจับพอได้หมายจับก็จับกุมตัวเพราะเฝ้าระวังอยู่ ท่านผู้ชมฮะ ได้ตัวมาสอบปากคำสรุปสำสุดท้ายก็คือจับตัวได้ครบถ้วนเพราะสองรายก็คือตา ที่อยู่ที่ประจวบคีรีรับโอนเงิน ก็ไปได้ตัวมาช่วงดึกที่ผ่านมาประมาณสัก4 ทุ่ม
ตรงลานจอดรถหลังสถานีตำรวจหัวหินนั่นแหละค่ะ
ส่วนในโจที่มาร่วมอุ้มแล้วก็ทำร้ายบนห้องคอนโดตอนที่มาจับใส่กล่อง
โจถูกจับที่คลองหลวงปทุมธานีนะคะ
ท่านผู้ชม ภาพน้ำเพชรให้ปากคำตำรวจสอบเครียด ยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับท่านผู้ชมครับว่าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แต่อย่างที่บอกไป เธอ วางแผนด้วยแล้วคิดว่าแฟนหนุ่มทรัพย์สินเยอะ คงไม่แจ้งความเพราะเป็นจีนเทา แต่ปรากฏว่า แฟนหนุ่ม วิดีโอคอลกับเพื่อนบอกตามนั้นแหละไม่แจ้งความนะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับเอง
แต่เพื่อนเห็นหน้าปูดบวมเพื่อนก็เลยเป็นคนแจ้งความค่ะ
ในหวางผู้เสียหายเนี่ยตอนอยู่ที่จีนเป็นนักลงทุนเงินสกุลดิจิทัลมีหมายจับคดีฉ้อโกงมูลค่า12 ล้านหยวนหรือประมาณ
60 ล้านบาทแล้วหนีเข้ามาที่ประเทศไทยค่ะ
ไม่ได้ขึ้นหมายแดงในอินเตอร์โพล
ก็เลยเข้ามาในไทยได้ตามปกตินะคะ
เข้ามาตั้งแต่ปี57แล้วเข้าออกอยู่หลายทีครั้งสุดท้ายเพิ่งเข้ามา
9 เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
แล้วก็ถูกแฟนสาวปฏิบัติการสวมเขาและวางแผนอุ้มไปเรียกค่าไถ่ ตำรวจอายัดเงินได้2 ล้าน 3 แต่อีก1.6
ค่ะ
ล้านเห็นว่าแบ่งกันแล้ว ท่านผู้ชม และก็เป็นไปตามนั้นบทสรุปเรื่องนี้ ตำรวจดำเนินคดีกับ6รายแต่ชายชาวจีนในหวังอายุ33กักตัวไว้ที่ตม.รอผลักดันออกนอกประเทศกลับไปดำเนินคดีที่จีน
ค่ะ
ในข้อหาฉ้อโกง 7:07 น.ท่านผู้ชม นี่คือเรื่องใหญ่ประจำวันเรื่องหนึ่งซึ่งน่าตระหนกตกใจว่ามันเกิดขึ้นในเมืองไทยก่อนหน้านี้ก็มีกรณีจีนเขาทำกันเองนะ
ค่ะ
อุ้มรีดเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ คนไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ไม่ อดีตนางงามวางแผน